ปกติปลากระป๋องที่เห็นกันประจำนี่สามแม่ครัวใช่ไหมเพื่อนๆแล้วดูกระป๋องนี้สามพ่อครัว อันนี้รวมแม่ครัวก็มา ส่วนกระป๋องนี้แชมป์แม่ครัว กระป๋องสุดท้าย
เหนือแชมป์
เหนือแชมป์อีกยอดแม่ครัวเพื่อนๆผมให้คลิปนี้ชื่อว่ารีวิว multiverse ปลากระป๋องแล้วกัน มาลองชิมกระป๋องแรกก่อนละกันสามแม่ครัวเคยชิมอยู่แล้วแต่ชิมอีกทีแล้วกัน เพื่อจะได้เปรียบเทียบรสชาติกันไปเลยเปิดสามแม่ครัวกัน เทเลย มีมากี่ตัว มีมา 3 ตัวเหรอ
สองชิ้นครึ่ง สองชิ้นครึ่ง
2 ชิ้นครึ่ง เป็นแบบปลาเต็มๆตัว 2 ตัว แล้วก็เป็นปลาตัวใหญ่ครึ่งชิ้นมาอีกหนึ่งเพื่อนๆมาชิมรสชาติ ไปครับคำโตๆ เนื้อปลาจะออกนุ่มๆเพื่อนๆกินได้ทั้งก้างก็คือเป็นปลากระป๋องอะรสชาติจะออกแบบเค็มๆนัวๆปลากระป๋องรสชาติที่คุ้นเคยเพื่อนๆอ๋อนี่เป็นปลาซาดีนมาต่อไปที่อยากรู้คือนี่สี่เจ้านี้เพื่อนๆมานี่เลยปลากระป๋องสามพ่อครัว แปลกใหม่ดูแบบข้นๆนะสามพ่อครัว กี่ตัวอุ้ยเยอะนะ
ตัวเล็กนะคะว่า
ตัวเล็กแต่ได้มาไม่
สามตัว มีอีกเหรอ
มีนี่
เฮ้ยสี่
4ชิ้นเพื่อนๆดูสีออกไปทางซอสพริกอะถามว่าเล็กไหมก็เล็กกว่าสามแม่ครัวเนาะมา4ตัวลองชิมรสชาติกันนี่แบบนี้เลยทั้งตัว อันนี้เป็นปลาอะไร
แม็ก
แมคเคอเรลปลาแมคเคอเรลนี่รู้สึกว่ามันจะแน่นกว่าปลาซาดีนเนาะ
ใช
ป่ลาซาดีนจะออกเนื้อนุ่มแต่อันนี้จะออกแน่นเพราะว่ารสชาติเขาจะออกอ่อนๆนะเพื่อนๆแบบเค็มอ่อนๆหอมกลิ่นปลาอ่อนๆผมให้รสชาติกลางๆแล้วกันเดี๋ยวลองชิมเจ้าอื่นดูต่อไปกระป๋องนี้เลยครับของรวมแม่ครัวอันนี้เป็นปลาอะไรแมคเคอเรลปั๊บ วินี่ตัวใหญ่
โอ้นี่ใหญ่สุดเลยอ่ะ
อันนี้ใหญ่สุดเลยเพื่อนๆอุ้ย2 ชิ้นเหรอ3 ชิ้นแล้วชิ้นใหญ่ด้วยเฮ้ยแล้วกลิ่นหอมนะหอมแบบซอสมะเขือเทศอะเนื้อ
อุ้ยสามชิ้นเลยเหรอ สาม อืม
93 กรัมอ๋อแต่3พ่อครัวเขาบอกว่า net weight อะรวมทั้งหมดมัน 155 กรัมแต่ไม่ได้บอกว่าเนื้อปลาเท่าไหร่ส่วนของ3แม่ครัวเนี่ย93 เท่ากันนี่สีซอสคือใกล้เคียงกับ3แม่ครัวเพื่อนๆออกแบบเข้มๆหน่อยมาลองชิมกันชิมนิดเดียวได้ไหมเมื่อกี้แบบ
เริ่มอิ่มแล้ว
จัดไป2ตัวนี่คือแบบ
เอาไม่ได้
ได้
สปิริต ไม่เรา
ชิม เราชิม
จะได้รู้ไง
ไม่ขอนิดเดียวพอเพื่อนๆเดี๋ยวมีตั้ง2กระป๋องมาชิมนะนี่อันนี้พอชิมรสชาติเพื่อน เอ๊ะอันนี้เนื้อปลาทำไมเป็นแมคเคอเรลแต่เนื้อปลาจะออกนิ่มๆเนื้อปลานิ่มพอสามแม่ครัวเลยแต่ซอสได้เหมือนนะเพื่อนๆคือรสชาติอะรู้สึกว่าเข้มข้นอยู่แต่มีความแบบเค็มๆแล้วก็หวานปลายลิ้นนิดเดียวไม่ได้เยอะมากรสชาติประมาณนี้เลยเพื่อนๆไปต่อกระป๋องที่4กันกระป๋องนี้คือแถมแม่ครัวครับเอาจริงตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะเป็นแบบแบรนด์ปลากระป๋องที่
อาจจะต้มเปื่อยป่ะ ไม่เคย
ไม่เคยกินเลยอะ
ไม่เคยได้ยิน
ใช่ไม่เคยได้ยินด้วยแต่เราก็ไปสรรหามานะ อันนี้ก็ไม่บอกน้ำหนักของตัวเนื้อปลาเพื่อนๆเนี่ยบอกแต่น้ำหนักสุทธิครับมาแกะดูข้างใน โอ้ยอันนี้สีมาคล้ายๆนี่เลยสามพ่อครัวสีจะออกคล้ายๆซอสพริกอะมาเทให้เพื่อนดูนะว่ามันจะเหมือนสามพ่อครัวจริงหรือเปล่า เหมือนอุ้ยแล้วมีสี่ตัวเหมือนกัน
แล้วว่าสีเข้มกว่า
สีเข้มกว่าใช่ไหมเทียบให้ดูนี่ที่โค้ชบอกว่าใกล้เคียงกับสามพ่อครัวนะสามพ่อครัวเพื่อนดูสีแต่สีโทนเดียวกันอันนี้อะไรแชมป์แม่ครัว
แต่ว่าของสามพ่อครัวมันจะมี
เป็นคล้ายๆวุ้นๆเนาะ
เออ
อันนี้จะเป็นแบบน้ำๆซอสๆอ่ะอันนี้จะออกแบบคล้ายๆแบบ
ดึงๆอ่ะ
ดึงๆหน่อยอ่ะมาชิมครับ อันนี้รสชาติเขาจะออกหวานนำเพื่อนๆจะเป็นแบบหวานแล้วก็เค็มนิดๆแล้วก็นัวๆน้ำซอสก็กลางๆครับตัวเนื้อปลาเนี่ยอันนี้เป็นปลาแมคเคอเรลก็จะออกแน่นๆหน่อยแต่ก็กินได้ทั้งก้างเหมือนกันครับใช้ได้นะใช้ได้นะมาต่อไปกระป๋องสุดท้ายครับของยอดแม่ครัวพวกน่าจะกดสั่งแบบไม่ได้ดูอ่ะจะได้กระป๋องใหญ่มา425 กรัมปลาแมคเคอเรลเหมือนกันครับ ไม่ได้บอก
ปริมาณ
ไม่ได้บอกปริมาณเนื้อปลานะบอกแต่ปริมาณสุทธินี่เขามีตังนี้นะเป็นแบบสามแม่ครัวยืนเหมือนกันอันนี้แบบว่ามาฉีกไงเพื่อนๆสามแม่ครัวใช่ไหมเฉยๆถามว่าครัวเฉยๆรวมแม่ครัวเฉยๆแฮมแม่ครัวเฉยๆแต่เนี้ยยอดแม่ครัวมาเหนือมาเหนืออันนี้คงว่าดูเป็นน้ำๆอ่ะเพื่อนเนี่ยดูออกเป็นแบบน้ำๆหน่อยเพื่อน
เฮ้ยทำไมไม่เป็นตัว
มีอยู่นี่ตัวอยู่ข้างใน นี่ ให้น้ำมาเยอะมากหรือว่าเป็นเพราะกระป๋องใหญ่เดี๋ยวปะมีกี่ตัวเนี่ย
เยอะมาก
ประมาณ5ตัวเพื่อนๆก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่คละกันนะจะมีเศษๆมาด้วยนะ5ตัวกว่าอะไรประมาณนี้ชิม อันนี้รสชาติเขาว่ามีความหวานนำแบบอ่อนๆนะแล้วก็มีความเค็มนิดๆนัวหน่อยๆเพราะว่ารสชาติใกล้เคียงกับเนี้ยแชมป์แม่ครัวเนื้อปลาเนี่ยจะออกนุ่มๆเลยแต่เป็นแมคเคอเรลนะแต่ออกนุ่มเฉยเลยแพลวรสชาติก็ประมาณนี้เลยครับ multiverse ของปลากระป๋องพูดถือว่าแบบเซอร์ไพรส์มากเลยเนาะไม่คิดว่าจะมีแบบปลากระป๋องแบรนด์แบบนี้แต่ผมว่าโอเคนะหลากหลายดีอะถือว่าเป็นแบบข้อดีของผู้บริโภคอะเพื่อนๆก็ลองเลือกซื้อกันตามความชอบดูนะครับผมก็เจอแล้วก็อยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเห็นมันน่าสนใจดีแล้วเพื่อนๆเนี่ยชอบกินปลากระป๋องของเจ้าไหนกันบ้างฝากคอมเมนต์บอกฮกหน่อยนะครับอ๋อแล้วก็ที่โคกเอามารีวิวเนี่ยเคยเห็นแบรนด์ไหนกันบ้างหรือว่าคิดว่ามีแบรนด์ที่แปลกกว่านี้เนี่ยฝากคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเพื่อเอามารีวิวให้ดูคลิปหน้าบ๊ายบาย